นักศึกษาแล้ว ยังเป็นการส่งเสริม
คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดประกวด EDU Smart Teacher สองพันยี่สิบห้า และน้องหล้าคำแพง วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พลเอกนิรุตเกษสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการประกวด EDU Smart Teacher สองพันยี่สิบห้า และน้องหล้าคำแพง คณะครุศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ พร้อมด้วยอาจารย์ปรีดากังแฮ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะครุศาสตร์ คณาจารย์คณะครุศาสตร์ และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับการประกวด EDU Smart Teacher สองพันยี่สิบห้า และน้องหล้าคำแพง คณะครุศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ จัดขึ้นตามแผนงานกิจการนักศึกษาคณะครุศาสตร์ เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอีสาน ผ่านการประกวดน้องหล้าคำแพง ที่ได้นำเอาศิลปะวัฒนธรรมอันโดดเด่นของภาคอีสาน กล่าวคือ ดนตรีและเพลงหมอลำ ที่ได้รับความสนใจจากนักศึกษาโดยทั่วไปเป็นอย่างมาก และการคัดเลือกตัวแทนนักศึกษาในการประกวด EDU Smart Teacher ที่มีความโดดเด่น ทั้งทางด้านบุคลิกภาพ ความสามารถ และทัศนคติ โดยผ่านการคัดเลือกจากในแต่ละสาขาทั้ง สิบ สาขาวิชา ซึ่งจัดประกวดในระดับคณะเพื่อค้นหานักศึกษาที่มีคุณสมบัติโดดเด่น และเพียบพร้อมของการประกวดทั้ง สาม ประเภท และนำเข้าประกวดในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป ที่สำคัญนอกจากเฟรชชี่ที่เป็นผู้หญิงและผู้ชายแล้วยังมีเฟรชชี่ที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว หรือกลุ่มเพศทางเลือก ที่ทางคณะครุศาสตร์ได้เปิดเวทีให้มีการแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนแค่มีความสามารถแสดงทัศนคติที่ดีออกมา และเป็นที่ยอมรับเป็นคนดีสามารถเป็นครูที่ดีได้ในอนาคต และนี่เป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะทำให้นักศึกษาได้แสดงออกอย่างถูกต้อง